เอาใจสายซ่าท้าฝนค่ะทุกคนแล้วก็ท้าแดดด้วยนะคะ กับรถเข้าใหม่ของทรัสตี้วันนี้นะคะ Porsche Boxster 981 ค่ะ เย้ ทุกคนต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของทรัสตี้แล้วก็ดูไลฟ์ของพลอยมาเรื่อยๆนะคะ เราเคยมี Boxster มาแล้วคันหนึ่งนะคะ แต่ตัวนั้นจะเป็น Boxster S สีเหลืองเหมือนกันเลยนะคะ แต่ตัวนั้นนะคะเป็นเหลืองแท้จากโรงงาน แต่ตัวนี้นะคะเป็น wrap สติกเกอร์มานะคะ ซึ่ง wrap ตัวนี้มาจากโทนี่ Wrap นะคะ ก็เป็น wrap เกรดดีนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง Boxster คันนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็น Boxster 981 นะคะ รถปี 2013 ราคา 3,790,000 บาท ที่สำคัญคุณหารถที่ราคาแบบนี้และรถศูนย์ AAS ไม่ได้ค่ะ หาได้ที่นี่เท่านั้นค่ะทุกคน นี่คือรถศูนย์ AAS และเหลือ warranty ไปจนถึงปี 2022 เลยทีเดียว น่าสนใจมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาลง detail ของ Porsche คันนี้นะคะ เรามาพูดถึงประวัติของตัว Boxster กันสักนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่เป็นสาวก Porsche จะรู้ดีอยู่แล้วว่าประวัติมันยาวนานมากๆนะคะ ตั้งแต่ปี 2980 นะคะ ตัว Porsche เองเนี่ยเขาแบบมีปัญหาในเรื่องของยอดขาย เพราะว่าเขาขายได้แต่รุ่น 911 แล้วรุ่นอื่นคือขายไม่ได้เลย วิธีการแก้ปัญหานะคะเขาก็เลยปรับแนวคิดนะคะทำให้รถมีราคาที่ถูกลง แล้วก็มีขนาดที่เล็กลงนะคะ ก็เลยเป็นนี่ค่ะ เป็นตัว Boxster ออกมานะคะ ซึ่งตัวนี้ออกมาประมาณปี 2005 แล้วขายดีมากๆ ขายดีจนแซง 911 ไปเลย ด้วยราคาที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็ไซส์ที่มันกระทัดรัดแถมที่สำคัญนั่งสบายอีกด้วยนะคะ พูดถึงตัวดีไซน์นะคะของตัว Boxster นะคะ เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่าออกแบบมาได้ perfect ที่สุด น่าจะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดใน segment เดียวกันจากค่ายอื่นๆนะคะ ด้วย 1 เขาประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญคือเขาเบาค่ะ ใน generation ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็น generation ที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่ง generation ที่ 3 แตกต่างจาก gen อื่นๆ ก็คือเรื่องของน้ำหนักค่ะ มันเบาลงกว่าตัวเก่าถึง 35 กิโล ซึ่งทำให้รถคันนี้มีการประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ถึง 11 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ได้ความเป็นพอชและยังได้ความประหยัดน้ำมันอีกด้วย อันนี้มันน่าสนใจ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,700 ซีซี แรงม้าเขาอยู่ที่ 265 แรงม้า บวกกับเกียร์อัตโนมัติเด้ แรงม้าเขาจะอยู่ที่ 265 แรงม้า มีเกียร์อัตโนมัติอีก 6 speed นะคะ อัตราการเร่งการทดเกียร์ต่างๆ คือดีแล้วก็ perfect มากๆ และวันนี้เราจะมาทดลองขับ Porsche คันนี้กัน แต่ก่อนที่จะไปลองขับนะทุกคนเรามาลง detail ของดีไซน์ของตัวนี้กันก่อนนะคะสำหรับตัว Boxster 981 คันนี้นะคะ ทุกคนด้านหน้านะคะ ไฟจะบ่งบอกถึงความเป็น Porsche นะคะ ข้างหน้าก็คือเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากกบ <laughs> มันคือกบค่ะทุกคนนี่คือรถที่เป็นกบค่ะ เพราะว่าตานะคะ ตาปากทุกอย่างคือกบเลยนะคะ แต่ว่าเป็นกบไซส์เล็กเป็นไซส์ขนาดเริ่มต้นนะคะเพิ่งฟักตัวมานะคะ ให้ความหรูหราดูแพงแล้วก็ออกแบบมาได้ดีนะคะ เรามาดูดีไซน์ด้านหน้ากันนะคะ ทุกคนไล่ไปด้านล่างค่ะ body part ด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนรวมถึงไฟเลี้ยวนะคะ จะมีไฟแก้มข้างตรงนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัย ด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถสปอร์ตทุกคนมันจะมีความลาดไปกับพื้นนะคะ แล้วก็จะเตี้ยมากๆ เพราะฉะนั้นการออกแบบตรงนี้นะคะทำให้รถมีความลู่ลมค่ะ แล้วก็ทำให้อัตราการเร่งมันดีขึ้นนะคะมาในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อ Carrera ขนาด 20 นิ้วค่ะ รวมถึงตัว Max เองต่างๆ ก็คือออกแบบมาได้สวยมากๆนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าตัวนี้เขาไม่ได้ตกแต่งแม็กให้มันเป็นสีอื่นๆ แต่อย่างใด แต่เชื่อหรือเปล่าว่าเวลามันมาอยู่กับสีเหลืองที่เป็นสีของตัวรถแล้วมันดู perfect แล้วก็ลงตัวมากๆ มาจนถึงด้านหลังนะคะ ไฟก็ยังมีความเป็นก้นกบอยู่ เหมือนมาก นะคะ ตัวนี้จะใช้ไฟ LED นะคะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเรียงเส้นแบบนี้นะคะ รวมถึงการออกแบบฝากระโปรงด้านหลังนะคะ จะให้ความสอดรับกับแรงลมมากๆเลยทำให้รถคันนี้เวลาขับความเร็วสูงๆ หรือว่าเราทำความเร็วแบบบนทางด่วนนะคะ ทุกคนมันจะไม่แกว่งไม่สะบัดนะคะ ช่วงล่างจะดีมากๆด้วย body ตัวถังของเขามีความลู่ลมนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ Boxster เนี่ยมันเป็นเครื่องวางกลาง เพราะฉะนั้นนะคะ ฝาท้ายของเราเปิดมาก็คือจะไม่มีเครื่องยนต์เด้อนี่นะคะ จะเป็นที่เก็บของนะคะ รวมถึงฝาหน้าเองเหมือนกันนะคะ ก็จะไม่เห็นเครื่องยนต์นะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ถูกซ่อนอยู่ตรงกลางเครื่องนะ แล้วก็ด้านล่าง body part ชิ้นล่างนะคะ มีการใส่ เซ็นเซอร์ไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วท่อจะเป็นท่อตรงกลางแบบท่อเดียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับ Boxster คันนี้กันนะคะ อย่างที่บอกว่ามันได้ช่วงล่างที่ดีมากว่า gen ก่อนๆนะคะ เรามาดูว่าช่วงล่างมันจะดีขนาดไหนไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องโดยสารของ Boxster 981 นะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมปี 2013 อย่างที่บอก แล้วก็เป็นตัว Generation ที่ 3 นะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นสีออกแบบ เทาๆ มีความอมน้ำตาลหน่อยๆนะคะ แต่จริงๆมันคือเทาแหละนะคะ รวมถึงตัวเบาะเองนะคะ จะเป็นเบาะแบบ Sport Seat Plus นะคะ ก็คือจะมีความเป็นทรงสปอร์ต แล้วก็มีความเป็น bucket นิดหน่อยด้วยปีกเบาะที่โอบกระชับด้านข้างนะคะ ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตัว911 มากๆเลยภายในห้องโดยสารนะ ตัวเบาะเองด้วยนะคะ แล้วตัวเบาะนะคะก็สามารถพับอย่างนี้ได้ด้วยนี่นะคะ พับแบบนี้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะทุกคน เรามาขอพูดถึงออปชันของคันนี้เล็กๆ น้อยๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปลองขับกันอย่างที่เห็นตัวนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าถูกไหม แล้วก็จะมี memory เพิ่มมาให้นะคะ seat 1 2 3 นะคะ ซึ่งตัว 3 สามารถล็อกเอาไว้ได้ด้วยนะคะ เท่าที่เห็นตัวนี้นะคะก็พวงมาลัยนะคะ จะไม่ได้เป็น multifunction นะคะ แต่ว่าจะมี paddle shift ให้นะคะ และตัวพวงมาลัยเองนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ จะได้เป็นสีเทาสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะคะ และเดินตะเข็บได้สีน้ำตาลนะคะ สัญลักษณ์พอชตรงกลางแบบนี้สวยมากนะคะไล่มาในส่วนของคอนโซลบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นสีเทาๆน้ำตาลหน่อยๆ แล้วก็จะมีนาฬิกาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ถ้าในเบนซ์เขาจะเรียกว่า analog clock นะ แล้วก็นี่ปลดล็อกล็อกตรงนี้นะคะ ปลดล็อกประตูล็อกประตูตรงนี้นะคะ ไล่มาในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็จะได้หน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เปิดวิทยุต่างๆ ได้ปกติ BCD MP3 ได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เองนะคะ ยังไม่ใช่แอร์แบบ Dual Air นะคะ ยังเป็น Single Air อยู่นะคะ ซึ่งตัว temperature ของเขาเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ นะ แต่ บอกเป็นว่าเป็น cold and hot แค่นี้เองนะคะ แล้วก็จะตัวพัดลมก็จะอยู่ฝั่งทางขวาแบบนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกตัวนี้มันจะเป็นเครื่อง 2,700 cc ใช่ไหมคะ เกียร์เป็นเกียร์แบบ 6 speed นะคะ ซึ่งเกียร์ตัวนี้นะคะ บวกกับเครื่องยนต์ขนาดนี้ทำให้รถมันมีอัตราการสิ้นเปลืองที่ประหยัดมากๆนะคะ ทุกคน ใครจะไปเชื่อว่าพอชเนี่ยใช้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อลิตร มันประหยัดอะเหมือน Accord เลยค่ะ Accord กินน้ำมันกว่าอีกมั้งเนี่ย นะคะ มาในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ แผงคอนโซลตรงกลางนะคะ จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะคะ เพิ่มเติมมาจากสปอร์ตแล้วก็จะมี Sport Plus นะคะ รวมไปถึงตัวนี้นะคะ auto นะคะ ซึ่งเป็นตัว Start Stop นะคะ ก็เพิ่มประหยัดน้ำมันไปอีก เหมือนแนวคิดของการทำ Boxster รุ่นนี้นะคะ มาตีโจทย์ของรถที่เป็นรถสปอร์ตที่ให้ความประหยัดน้ำมัน รวมไปถึงนะคะ เป็นรถที่สามารถใช้งานได้ทุกวัน Boxster ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่หลายๆแบรนด์ไม่มีนั่นก็คือที่วางแก้วน้ำถูกซ่อนไว้อยู่ตรงคอนโซลหน้าฝั่งคนนั่งนะทุกคน มันถูกซ่อนไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะ พอเราแบบเปิดตรงนี้ออกมานะคะ ตอนแรกพลอยคิดว่ามันเป็นแค่อุปกรณ์การตกแต่งใด ๆนะคะ เหมือนแบบพวก Lamborghini ที่เขาจะมีแบบ แบบที่ตกแต่งตรงนี้แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Lamborghini นะคะ ตัวนี้เขาเปิดออกมาปุ๊บยัดที่เก็บแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำไว้ถึง 2 อันด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันออกแบบมาสำหรับรถที่สามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ เพราะว่าถ้าไปลองขับแบบซุปเปอร์คาร์จริงๆอ่ะจะไม่มีที่วางแก้วน้ำให้นะเว้ย จะมีแค่ R8 รุ่นเดียวที่มีให้แบบนั้นนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ารถคันนี้มันสามารถใช้งานได้จริงอ่ะ นอกเหนือจากออปชันแล้วก็การตกแต่งใด ๆ นั้นนะคะ คันนี้เขาบอกว่าเขามีการพัฒนาให้รถเนี่ยมันสามารถประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่สมรรถนะยังคงเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันที่ถนนใหญ่เลย อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะขับดีขนาดไหนไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังทดลองขับตัว 981 อยู่นะทุกคน สิ่งแรกที่ จะบอกก็คือว่ารถมันจะกระด้างนิดนึงนะคะ ถ้าพลอยแอบรู้สึกว่า Cayman จะขับสบายกว่านุ่มนวลกว่านิดนึงนะคะ ตัวหลังคาแข็งอะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ปีคันนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่ามันปี 2013 นะ แต่ว่าถือว่าช่วงล่างยัง firm อยู่ firm กระชับนะคะ feel ของคนขับคือขับสนุกค่ะ แต่คนนั่งอาจจะไม่สนุกด้วย <laughs> เพราะคนขับคือมันมากขับแล้วมั่นใจมากๆนะคะ ตัวนี้เวลารอบเวลาเรา kick down อะค่ะ มันอาจจะไม่ได้พุ่งขนาดนั้น ด้วยความที่ว่าเขามันไม่ได้เป็นเครื่องยนต์แบบ 300 กว่าม้าขึ้นไป มันยัง 200 กว่าแรงม้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วทันใจแบบเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะคะ มันอาจจะต้องมีช่วงจังหวะที่เขาดึงรอบสักนิดนึงนะคะ แต่ความรู้สึกเวลาขับแล้วมั่นใจมากๆนะคะ ด้วยช่วงล่างที่แน่น firm นะคะ พวงมาลัยที่แบบหนักหนักในที่นี้คือมันไม่สวิงอ่ะมันไม่สะบัดอ่ะทุกคนมันไม่ใช่ว่าหนักแบบว่าโอ้โห power แบบต้องดึงเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ตัวนี้คือพวงมาลัยมันจะ firm มากๆ เวลาที่เราอะค่ะ สะบัดพวงมาลัยอย่างเงี้ยมันมีการหน่วงล้อไว้ไม่ให้รถอะสะบัดตาม เข้าใจไหมเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราเผลอแบบเฮ้ยปุ๊บเนี่ยรถมันจะไม่สะบัดตามนะคะ ก็คือสมรรถนะในการขับขี่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีการขับขี่ทำมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่เรียบมอเตอร์เวย์อีกแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือ <gasps> นิดนึงค่ะทุกคน ตัวนี้ ไม่มี air guide แบบที่มันเป็นพับเก็บได้นะคะ เพราะว่าตัวเบาะเขาอะค่ะ มันเป็นเบาะแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ พอมันเป็นเบาะแบบสปอร์ตนะคะ มันก็จะมีแผง air guide กั้นให้แล้วอยู่ข้างหลังนะคะ ก็จะลด การที่ลมมันย้อนเข้ามาในห้องโดยสารได้ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าขับเร็วๆมากๆก็แบบ <laughs> เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองปิดประทุนกันนะ สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ทุกคนก็คือความเร็วในการเปิดปิดประทุนทำได้ดีมากๆนะคะ ตัว Boxster ตัวนี้นะคะ ใช้เวลาเปิดปิดประทุนน้อยมากๆ ไม่ถึง 5 วินาที 3-4 วินาทีเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ ในความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้ก็ยังสามารถเปิดประทุนและปิดประทุนได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าก็เป็นอีกข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งสำหรับรถที่เป็นแบบหลังคาผ้าใบแบบนี้นะคะ ในค่ายอื่นๆอาจจะยังทำไม่ได้ดีเท่านี้และที่สำคัญนะคะ คันนี้อย่างที่บอกมันเป็นรถศูนย์ AAS ทุกคนใครที่เป็นสาวกพอจะรู้ดีอยู่แล้วว่าหารถศูนย์ประวัติดีๆยากมากๆนะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะประวัติอยู่ที่ศูนย์ AAS ทั้งหมดค่ะ ทุกระยะประวัติดีจริงๆนะคะ เนี่ยชอบ พออย่างหนึ่งเวลาขับมันจะมั่นใจมากๆเลยทุกคนไม่ว่าเราจะ สะบัดหรือจะอะไรก็แล้วแต่พวงมาลัยแม่งไม่แกว่งไปไหนเลยอะ หายากค่ะทุกคนค่ะกับ Porsche ที่เป็นตัวนำเข้าของ AAS แบบนี้นะคะ ทุกคนแถม warranty เหลือไปจนถึงปี 2022 อีกด้วยนะคะ กับคันนี้นะคะ Porsche Boxster 981 รถเป็นรถปี 2013 นะคะ เลขไมล์ตอนนี้ 70,000 กว่ากิโลนะคะ ราคาที่เราตั้งไว้เพียงแค่ 3,790,000 บาท คุณสามารถขับคันนี้ไปที่จอดรถเป็นซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของพลอยแล้วนะคะ EP หน้ามีรถสวยๆเข้ามาแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย